ก็สบายดีพี่น้อง คือว่าย่างๆผ่านมา มาเจอต่อนอนเวนหางหนึ่งพี่น้อง ก็ถือว่าหางใหญ่ได้พี่น้องเอ้ยต่อนอนเวนคือว่าเป็นต่อหายากเนาะ คือว่าก็ซอกหารังผึ้งพี่น้องซอกหารังผึ้งนั่นแหละแต่ว่าบ่เจอมาเจอต่อนอนเวน หางซ้ำนี่ก็ถือว่าหางใหญ่พี่น้อง หน้าสีประมาณ8-9ถาดพี่น้องเอ้ย คือว่าต่อหางนี้เขาก็จะเอาไฟเผาเอาพี่น้องอย่าว่ากันเนาะสายอนุรักษ์ คือว่าต้องได้ใช้ไฟเผาคือว่าเขามีอุปกรณ์พี่น้อง คือให้เบ้าคูณเป็นคนเผาพี่น้องเลย เดี๋ยวเจอกันตอนเอา อัดหูเลยหัวหน้า โอเค ตายเบิดหางเลย เอารถละ อย่าว่ากัน จุดหูต้องเน่งหัวหน้า คือว่าต่อฉันนี้ตอดเจ็บเลย
บินบ่รอดจากแม่เลยแม่นบ่
บ่รอดละ
มันที่บ่ไหม้อีกตัวมันที่บ่ไหม้หังไปเลย
ยักแล้วฮะ
ไม่
ว่ายักถึงพูนงานที่มันดูดมา บ่ไหม้หมดละมุนหมดละ
แม่นนะ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังใส่หมวกนะ เบิดละลูก
แม่นเบิด
มาเบิ่งดู
งาม
ใส่
ยอด คุมแล้วในอันนี้กันนะ
มาลูกข่าวพอดีเลย
มือสังหารออกมา อ่ะ จากมือ
ได้แผ่นคนนะ
7 แผ่น
7 แผ่นนะ
ราวๆ7 แผ่น
ป้าข่าวงามขนาดนั้นกินทางหน้าผมดูเต็มดีก็ต้องเอาเสือต่อนี่
งามขนาด เว้นตัวอ่อนมานี่ตัวแก้ไปดูนี่
ตัวอ่อน
ตัวอ่อนมันตี้นี่
เสือแม่ก็เอาแม่มาเบิ่งดูตัวสีอะไรแม่มันเด้จะไปจับก้นได้
โอ้ย ดูบอกคอยเลย เดี๋ยวนะ
<laughs> นี่ก็ได้ จะไปจับก้นมันได้
ตอน
เสือลักษณะแม่กับตัวสีเหลืองๆพี่น้องยันเองกันเอง ลักษณะสีโอ้ยยังได้ฟ้าวเน่งไหมมันนะ
นี่ตัวมือ
ดีแล้ว ลักษณะสีเหลืองคือกับแตนเหลืองพี่น้องแต่ว่าอันตรายก้อนแตนเหลืองพี่น้อง ลูกขาวงามขนาด
แม่มันขาในกันวะ
โอ้ยบินมา
เราตำบัวเองนะ
ใช่ไหม
โอ้น้ำเจ็บขนาด
ยังมันตดเยอะกันยังไง โอ้ย
ฟังกันนั่นเว้ย
ไปก่อน
ไปเจ๊เอาเจ๊เบิดละ มาฆ่าแม่มันเหยียบรถ มาเอา
โอ้ตาย
ไปแล้ว
มันคือเครื่องนี่
บ่คือมันปัว เอาเจ๊มาเก็บเอา
แม่มันยังคาย
เอาใส่ดงใส่ดงใส่ดง
ลงเลย
ใช้ผงครับ
ได้ลงนะได้ลง
ตาย
คือมือสังหารถือไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง
ตายแล้วเอามือจับ
<laughs> มีการเอามือไปจับก้นมันมาเลย
บ่เห็นมันจับหังอยู่ มันใส่พี่
เดี๋ยวเจอกันนั้น ต่อไปพี่น้องคือว่าพวกเขาก็มีซอกหางเพิ่งอะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันที่หางเพิ่งเนาะแต่ว่าเจอพี่น้อง
โอ้เจ็บมือ
ก็ <laughs> ไม่ได้ไหลอยู่คุมอยู่ไปซอกเพิ่งต่ออีก
มาชิน
เอาหานะ
พาชิน
นี่พี่น้องเพิ่งนะ ประมาณ เม็ดหนึ่งนะพี่น้องเม็ดสาวนะพี่น้อง
บุเอาสิ คือช่วงไข่อันนี้นะ มัดให้อันภาษาที่หัวไปซื้อให้ ที่ว่าปากคาบลงมาเลย
ประมาณเม็ดสาวพี่น้องหางนี่
นี่ทางลง
ตัวเข้าตัวออกเต็มเลย
ก็ไปดิน
ลูกก็น่าสีงามพี่น้อง ส่วนน้ำหัวก็มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง คือเพิ่งหางนี่ก็สิให้เบ้าคูณขึ้นคือเก้า มือสังหารพี่น้องเบ้าคูณพร้อม เนาะเบ้าคูณเนาะส่วนเบ้าคูณเป็นมือสังหารส่วนเบ้าเจนี่ก็เป็น
มือขมัง
มือพิฆาต
มือขมังมือถูก
โทรศัพท์จะวางมือเลยเมื่อกี้โทรศัพท์แตกเลย
แองสุด
ก็อย่าลืมเนาะไปเบิ้งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราเนาะพี่น้อง คือว่าก่อนจะได้เพิ่งแต่ละหังนี่ก็ถือว่า เมื่อยก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ต้องใส่ดวงแล้วก็ฝีมือพี่น้องเดี๋ยวเจอกันที่หางเพิ่งพี่น้อง ก็เบ้าคุณก็ชำนาญนะพี่น้องเอ้ยขึ้นต้นไม้กับกิ้ง เป็นมืออาชีพพี่น้อง จุดครบดิ โอ้ลูกข่าวงามเลยหัวหน้า อู้ข่าวเต็มพอดีเลยพี่น้อง เอาควรบังอะไรจีเอาวางลุ่ม เขาลูกข่าวเต็มพอดีเลย ยังไม่ครบตกด้วยหัวหน้าเด้อ ก่อทางหน้าพี่ทางกองกุกเพิ่งพี่นะทางกองหางเพิ่งพี่นะ ก่อทางกองหางเพิ่ง แถวๆฮะเบื้องบนเกาะดีแข็งแรง ลูกข่าวงามเลยพี่น้อง
โอ้น้ำหัวก็โอ้
น้ำหัวได้หน่อยนึง
เดี๋ยว
ว้าวสุดยอดเลยสุดยอดเลย หัวหน้าคบไปบนเก้าก็ได้ คบไปหันก็ได้เพราะควันถึกอยู่ เพราะควันถึกอยู่ดิ มีแต่ไฟลุกแหงโพดมอดเนี่ย
มีดดีวะ
เอาเกาะไว้ให้นะขึ้นไป ตอนนี้เบ้าคูณก็ฮอดหางเพิ่งแล้วพี่น้อง อยู่เหนือหางเพิ่งพอดีเลย
ตอนจังหวะ
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องมาลุ้นน้ำกัน แบ่งครึ่งใส่อันใส่ถุงคือเก้าเลย คือว่าตอนนี้บ้าวคูณกำลังปาดลูกพี่น้องปาดลูกตัวอ่อนพี่น้อง หนึ่งเปียง สองเปียง เปียงงามๆ สามเปียงพี่น้องเปียงงามๆ เปียงที่สี่ งามๆเลยพี่น้องหางนี้ฟูสุดยอดเร็วแล้ว เจ๊เตรียมยื่นอันไม้เจ๊ หัวหน้าที่มีดลงมา มีดหัวหน้าทิม
มีดที่ลงไปเด้อ
เจ๊เอา หัน เอาครบลงมาน้ำทิมลงมา ใจเย็นใจเย็นค่อยๆทิมครบลงมา คือว่าคนยุบนี่ก็ว่าง่ายพี่น้องแต่ว่าคนยุเทิงพุ้น <laughs> คนที่เทิงพุ้นคือว่าลงยากพี่น้อง ค่อยๆเด้อหัวหน้าใจเย็นหัวหน้า
ชิวๆก่อน
คนขึ้นมาไอ้จีวางไว้จีคน จะมายื่นอันไม้จี อุปกรณ์ให้ถกให้ทำ ค่อยๆหัวหน้าค่อยๆ
โอ้ยอย่าไป โอเค
ปลดเลยปลดเลย ลูกค้า
วาง
ก็ถือภารกิจเสร็จสิ้นพี่น้อง ถือว่าตัวอ้อนงามหลายพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งผลงานนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็ขอเดินทางไปนอกกัน โอ้ยทุลักทุเล อ่ะ เต็มเลย เดี๋ยวไปรุ่นตัวอ้อนนำกันว่าได้หลายเลยหน่อย ตาดีดาดีดำ คุ้มกับการรอคอย กับการซอกหาพี่น้องเอ้ย
หลาย
อย่าวางใส่ขี้ดินเลยมันต้องเป็น
หางไม่หลาย หลาย หางสุดไม่หลาย โอเค ที่ในทำเพียงหนึ่ง
เขาคม
ทางนี้ด้วยซ้ำทางยุ่นนั่นนะด้วย
เกินคนเดียว ก็ ประมาณนี้พี่น้องจากโลประมาณ
3 โล
ฟังหัวหน้าคุณ
2
เจ๊
โลไป
ตัวนึง
ก็ประมาณเพิ่งประมาณ3 โลกว่าพี่น้อง
3 โลนะ
ประมาณนี้พี่น้องก็ถือว่างามเนาะหางนี้เนาะ แต่ว่าน้ำน้อยๆใส่เจน้ำ น้ำเลยโอ้ขี้มวนก็มี ประมาณกิโลนึงเนาะ
กิโลนึง
สุดยอดหลายพี่น้องทางนี้คือว่าพวกเขาก็จอดรถทางนอกนี่พี่น้องนี่แหละรถอยู่นี่แหละ มุ่นได้พวกนั้น แล้วก็เอาเขาก็เอากล้องซ่องเข้ามาเห็นตัวผึ้งบินออกห่างพี่น้องจอดถือพอดีเลย เดี๋ยวพวกเขาก็ไปซอกหางอื่นอีกพี่น้องเดี๋ยวเจอกันพี่น้องหากว่าเจอเนาะ มื้อนี้ก็หน้าที่สบายดีพี่น้อง
ไป